พูดสิ ฮัลโหล ชิกิ พูดดิ ฮะ
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินอ่ะพูดพูดเรื่อยๆพูดเรื่อย
ไหมอ่ะ
ๆเอออ่าลองพูดแนะนำตัวสักคำสักประโยคนึง
สวัสดีครับผมชิกิ
มึง มาเป็นเสียง robot เลยอ่ะ
ว่า ไอ้คอนเทนต์อะไรวะเนี่ย
คอนเทนต์ไม่พัง
ไอ้กูว่าก็เป็นน่าใช่เนี่ย
โอ้โหสุดยอดใช่แน่นอนอ่ะมันได้เว้ยคอนเทนต์ไม่พัง
ไอ้กูฟังเป็นหุ่นยนต์เลยเหรอ
<laughs>
กูว่าไม่ใช่ผมไม่น่าจะเป็นเพราะปากกูนี่เอ๊ะ
หรอมันมันมันเหมือนมันเหมือนมีคนคนคอเสลดจริงๆนะเว้ยแต่ว่าเฮ้ยถ้ามีเสลดมันก็ไม่น่าจะแบบพูดได้หลายรอบอย่างนี้แต่
เออ
ว่าไม่อ่ะ
เสียงกูเนี่ยสัตว์
เฮีย ไม่ไม่ได้ยินเสียงคือไม่ได้ยินเสียงที่แท้จริงเลยได้ยินเสียงเหมือน robot อะเสียงซ้อนกันอะ แล้วก็เบาด้วย เพิ่มเสียง
แล้วกูใจน้อยใช่ไหม
เพิ่มเสียงแป๊บฮะ
กูน้อยมีอะไร
พูดไม่รู้เรื่องอะ
เออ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 
ไอ้เหี้ยตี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 
จบแล้ว
เฮ้ยจบแล้วยังน่ารักเลย
นะ
จบแล้วน่ารักมากเลยจบแล้วอะ
จบแล้ว ไม่ตกลงไม่กูทอดจริงๆใช่ไหมเนี่ย
จริงเนี่ยถ่ายหลักฐานไว้อยู่เนี่ย
ไอ้จบจบเรื่องแท้จริง
<laughs> เมื่อไม่พัง
ไม่เคยพังทำไงดี
โอ้ยแม่งเอ้ย เมื่อไมชิกิพัง
มาจากกึ่งกึ่ง กึ่งกึ่งมนุษย์กึ่งหุ่นยนต์
ฟังไม่เป็นคำ ฟังไม่เป็นคำเลยอ่ะ ได้ยินอะไรแค่ว่ามึงหยุดแค่นั้นแหละไอ้ที่เหลือไม่ได้ยินอะไรเลย
ตอนนี้ผมได้กลายเป็นกึ่งมนุษย์กึ่งหุ่นยนต์
<laughs> มนุษย์กึ่งหุ่นยนต์ทำไมยิ้มได้เนี่ย ฮะ
เนี่ย พวกคนเล็กชัด
สองนาทีแหละ
เห็นหนึ่งทุกคนฟังกูแน่
ได้แล้วหนึ่งคลิปสวยๆค่ะ
เสียดีนะฮะ โอ้จะโดนเอาไปหมดตา
มัน คนน่ารักเลย
นะฮะใช่ไหม
อย่างนี้ต้องแชร์อย่างนี้ต้องแชร์เขาน่ารักเลย
แบบ
ไอ้ฉันก็แบบอืมกินของหวานอย่างอารมณ์ดี
เรียคอนเทนต์ก็มา แต่ว่า
ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
พอจะ นะหาย
ฮะ
หายพอ แล้วลงไปกูมันช็อตเลยว่าเป็นพวกกู
ฟังเข้าออกใหม่ ออกเข้าใหม่
หายยัง
เว้ย
หายหรือไม่หาย
หาย
โอ้โหไอเฮียดิดปักโอ้จบละ
<laughs> ติดค่ะดิดค่ะทุกอย่างเกิดจากดิดค่ะ แต่ก็ได้คลิปมาดีๆประมาณห้านาทีนะ
<laughs> โอ้จบ ไอ้เหี้ยกูก็งงเอ๊ะกูใส่โปรแกรมเสียงเหรอไม่น่าใช่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอครบห้านาทีใจดีให้
เหี้ยอะไรเนี่ย จบแล้วงาน
ไม่ครับ
ไม่ครับเข้าเซิร์ฟบ่ได้ไม่รู้เพราะอะไรหาจุดบกพร่องไม่เจอ
ทำไมทำไมทำไมไม่ได้ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะ
อืม
เอาชีวิตรอดแบบ hardcore แม่ง
เมื่อกี้ต้องเรียกซากิมา
จริง อ่ะ
ฉันงี้ก็ต้องเรียกซากิมาแล้วฉันก็ต้องทำช่อง
อยู่
ทำช่องไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรเอมเอาจิบเอาตัวตัวเนี่ยพวกเนี้ยตัวพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮ่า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 ไอ้พวกเนี้ยเนี่ย เอาไปใส่ช่อง
อ่า
R E S R E C
อ่าฮะ
อืมห้านาทีปะอืมโอเคหยุด